ว่าแนวหน่อยเก่ง
ค่ะการแสดงของ เด็กๆที่สิรินธรนะคะเราได้ เมื่อวานเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ การรักโลกนะคะเพราะว่าโลกของเราทุกวันนี้เป็นยังไงคะ
ร้อน
โอ้
ร้อนมากไหมคะ
ร้อนมาก
ร้อนแบบไหนบ้าง ร้อนมากร้อนไหมร้อน
ร้อน
ร้อนโพดร้อนโพ
เออ
ถูกต้องนะคะ
ห่อนคักห่อนแน่
พูดถึงมากเลยพูดถึงนะคะ เมื่อวานเราก็ให้เด็กๆนะคะระบายสีตรงนี้นะคะเกี่ยวกับการรักโลกของเราเพราะว่าโลกของเราทุกวันนี้เป็นโลกร้อนใช่ไหมคะแล้วก็เกิดภาวะโลกร้อนต่างๆขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นทำไมอาจจะถามเด็กๆกันนะคะว่าทำไมโลกเราถึงร้อนตอบ
คนทำลายป่า
แล้วอะไรอีกคะ
เผาป่า
อะไรอีกคะ
เผาขยะ
อะไรอีกคะ
ขยะ
อะไรอีกคะ
เผาป่า
อะไรอีก อะไรอีก อะไรนะ
ควันรถยนต์ครับ
ควันรถทำให้เกิดนะคะใช่ไหมแล้วอะไรอีก
โรงงานอุตสาหกรรม
โรงงานอะไรนะพูดไป โรงงานอะไรนะ อะไร ลูกอะไรเนี่ย
โรงงานกรรม
โรงงานอุตสาหกรรมที่ทำให้เกิดภาวะเป็นมลพิษนะคะทำให้เกิดโลกร้อนไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้ทำลายป่านะคะแล้วการทิ้งขยะลงในแม่น้ำนะคะทิ้งขยะไม่เป็นที่นะคะทิ้งทำให้เกิด ทำอะไรคะ ยืนดีๆยืนดีๆค่ะยืนดีๆอย่าเพิ่งคุยกันนะ
คนสวย
มา
คนสวย
อยากเกิด โอเคนะคะ สิ่งเหล่านี้ที่เราพูดไปนะคะเด็กๆพูดไปทำให้เกิดโลกร้อนแล้วเห็น ผลของโลกร้อนไหมคะเชียงรายเป็นยังไงคะ เกิดจากอะไรคะ
น้ำแข็งละลาย
อะไรก็ใช่นะทำโลกร้อนนะน้ำแข็งละลายแต่ว่าเชียงรายเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะ น้ำป่าไหลหลากทำให้ดินสไลด์ดินถล่มเกิดจากอะไรคะ เกิดจากอะไรเนี่ย
ภัยธรรมชาติครับ
ต้นไม้
ฝีมือของใคร
รู้
จากการบุกรุก พื้นที่ป่าเขา นะคะแล้วก็ทำลายป่านะคะแล้วก็ มีการเผาไหม้ป่าด้วยนะคะก็ทำให้เกิด ภาวะโลกร้อนเกิดขึ้นอากาศก็ร้อนเวลาหน้าร้อนก็ร้อนตับแตกนะคะ ร้อนตับแตกนะคะ เราก็เลยให้เด็กๆนะคะ มีส่วนร่วมในการตอบคำถามเกี่ยวกับการดูแลรักษาโลกของเรา เราจะดูแลรักษาโลกของเรายังไงคะ
เก็บขยะ
เก็บขยะยังไง
ปลูกต้นไม้
แล้วอะไรอีกคะ
เฮ็ดหยังมะนาวเฮ็ดหยัง
อะไรอีกคะมะนาวเราดูแลรักษาโลกยังไงไม่ให้โลกร้อนคะ
เฮ็ดหยังลูก เฮ็ดไดลูกเฮ็ดหยังไง
ทำไง
เก็บขยะ
ไม่ตัดไม้ทำลายป่า
ขยะ
แล้วก็ทำอะไรอีก
ไม่เผาขยะ
ไม่เผาขยะแล้วอะไรอีกคะ
เก็บขยะ
อะไรขยะนี่แหละค่ะ <laughs> ก็ดูแลรักษาป่าพื้นป่าลำนาวไพรของเราลำธารลำน้ำห้ามทิ้งขยะลงแม่น้ำแล้วก็ปลูกป่าทดแทนนะคะทิ้งขยะให้เป็นที่แล้วก็หลายอย่างเราสามารถนำมาใช้ใหม่แล้วก็นำไปขายได้ด้วยนะคะก็ประมาณนี้นะคะเพราะว่าโลกของเราใครสร้าง พระเจ้าสร้างอะไรคะ สร้างโลกกี่วัน
7 วัน
วันแรกสร้างอะไร
สร้าง
6 วัน วันแรกสร้างอะไร
ทะเล
วันแรกสร้างอะไรคะวันแรกสร้างอะไร
กลางวันและกลางคืน
วันแรกสร้างอะไร แล้วก็วันที่7พระเจ้าทำอะไร พระเจ้าทำอะไรคะ โอเคก็คือพระเจ้าบอกว่าดีนะก็คือมนุษย์นะคะโอเคเราทีนี้เราก็จะมาแสดง เต้นเพลงที่เราชอบฟังแล้วแบบ ชอบสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง
ทางนี้นี่ลูกย้ำไปทางนี้
ขยับมาข้างในอีกขยับมาข้างในอีกนิดนึงข้างหลังแต่เบียด
บางตา เออ
แม่คงไม่ต้องทำแล้วมั้ง
พม่าแบบ
ย้ำมาทางนี้
ขยับ
ไฟส่อง
เราจัดแถวดีๆนะคะ
ย้ำไปทางเหนืออีกลูกไฟส่องตานั่น เหลื่อมตานั่น
ฉันชอบดูภูเขา ฉันชอบดูทะเลใหญ่ ฉันชอบดูดอกไม้ ฉันชอบดูสิ่งสวยงาม ฉันชอบดูทุกๆอย่างที่พระเจ้าทรงสร้างบุมดียาดาบุมดียาบุมดียาดาดาบุมดียาดาบุมดียาบุมดียาดาดาบุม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 ดา
ฉันชอบดูภูเขา ฉันชอบดูทะเลใหญ่ ฉันชอบดูดอกไม้ ฉันชอบดูสิ่งสวยงาม ฉันชอบดูทุกๆอย่างที่พระเจ้าทรงสร้างบุมดียาดาบุมดียาบุมดี
ฉันชอบดูภูเขาฉันชอบดูทะเลใหญ่ฉันชอบดูดอกไม้ฉันชอบดูสิ่งสวยงามฉันชอบดูทุกๆอย่างที่พระเจ้าทรงสร้าง
ฉันชอบดูภูเขาฉันชอบดูทะเลใหญ่ฉันชอบดูดอกไม้ฉันชอบดูสิ่งสวยงามฉันชอบดูทุกๆอย่างที่พระเจ้าทรงสร้างโอเคค่ะ
ฉันชอบดูภูเขาฉันชอบดูทะเลใหญ่ฉันชอบดูดอกไม้ฉันชอบดูสิ่งสวยงามฉันชอบดูทุกๆอย่างที่พระเจ้าทรงสร้าง
เก่งไหมคะ
เก่งมากเลยค่ะ สุดยอดเลย
ยอดสุดยอดสุดยอด
ตัวเล็กก็เฮ็ดเป็นคือหมู่